หนูว่าบนเครื่องหนูหนูเจอใครที่แบบว่าคุ้นๆหน้าขอเปิดไมค์หน่อยละกันพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งจำน้องได้ไหมเนี่ยฮัลโหลไมค์หนูบั๊กเปล่าอ๋อนี่ฮัลโหลพี่หนึ่งหนูลืมเปิดไมค์อ๋อพี่หนึ่งลงไหน
ได้ยินอยู่เปิดอยู่เนี่ย
ลงไหนลงไหนรู้แล้วรู้แล้วลงไหนอะ
บ้านเล็กกันหมดนะค่ายทหารแหละบ้านเล็ก
โอเคบ้านได้ดิได้ดิบ้านเล็กเลยนะ
โอเค
หลังไหนอะบ้านเล็กอะไหนอะลูนันหนึ่งลูนันหนึ่งลูนันหนึ่ง come back ในบ้านหลังเล็กของเขาบ้านหลังไหนบ้านหลังไหนอะหลังนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวนี้อะพี่หลังจากที่เราไม่ได้เจอเขามานานเนี่ยพี่หนึ่งเนี่ยเขามีวิวัฒนาการด้วยนะคะทุกคนเขามีความเหลี่ยมเป็นของตัวเองเริ่มมีการเหลี่ยมเกิดขึ้นไม่รู้ไปฝึกมาจากไหนนะไม่รู้ใครไปสั่งสอนให้พี่หนึ่งมีความเหลี่ยมใช้ไม่ได้ไอคนคนนั้นนี่นิสัยไม่ค่อยดีนะ แบบว่าสอนให้คนแก่อายุหกสิบเนี่ยเกิดการเหลี่ยมขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอพี่หนึ่งเราจะต้องขัดเกลาให้เขากลับมาเป็นคนดีของเราให้ได้เราจะเอาหมัดเนี่ยไปเกลา <laughs> เอาหมัดเนี่ยนี่สมมติเป็นหน้าพี่หนึ่งนะคะนี่เป็นหน้าพี่หนึ่งนะเราจะเอาหมัดไปเกลาที่หน้าพี่หนึ่ง ให้จงได้ต้องโดนเกลาไปที่หน้าไหนบ้านหลังน้อยของพี่หนึ่งกับพี่หนึ่งหลอกหนูมาลงแน่เลยเนี่ยเห็นไหมนี่แค่ที่ลงยังเหลี่ยมเลยเนี่ยโอ้โหใครสั่งสอนเนี่ย เดี๋ยวนี้รู้จักเหลี่ยมนักนะใช้ได้เลย เฮ้ย ตาย เขาตายพี่หนึ่งตายไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะล้างแค้นให้ หนูจะล้างแค้นให้พี่เองพี่หนึ่งฮัลโหลใครอะ ฮัลโหลพี่เป็นใครฮัลโหลพี่เป็นใครอะ
พี่หนึ่งโดนยิง
<laughs> ซันเหรอ
ใช่พี่
ซันเหรอซันซันโหซันพี่ขอตบมือให้ซันเลยดีกว่าซันทำดีมากน้องรักโหตบมือคงไม่พอครับพี่ขอเต้นระบำไปหนึ่งที เจ๋งมากนายเอาหัวแคนไปเลยพี่ทิ้งแคนเลยเอาเอาเอาแคนไปเลย
ครับพี่ อุ้ย
พี่ยกให้
ไม่เอา
เว้ยไม่เอาหรอทำดีเกินโอ้โห
ไม่เอาพี่
เกินไปทำดีเกินไปไม่ต้องซาบซึ้งใจเนาะ
สงสารพี่หนึ่งมากเลยผมนึกผมนึกว่าวิ่งอยู่กับพี่เฟิร์นน่ะ
อ๋อเลยยิงพี่เลย
ไปวิ่งอยู่กับใครก็ไม่รู้
อ๋อถ้าสมมุติว่านี่เป็นพี่คือจะยิงพี่เลยใช่ปะ
ไม่ใช่ก็คือแบบพี่หนึ่งโดดมาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งโดดมากับพี่หนึ่งด้วยผมนึกว่าเป็นพี่เฟิร์น
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้เขาวิ่งเข้าบ้านด้วยกันแล้วก็พี่หนึ่งก็โดนยิงผมก็ออกมาช่วย
อ๋อโดนโดนอีกคนนึงยิงเหรอ
ใช่
เขาก็
ใช่
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวพี่ต้องตบมือให้กับคนนั้นเดี๋ยวพี่ขอตบมือให้กับกล่องของพี่หนึ่งก่อนละกันพี่ขอตบมือให้กับกล่องของพี่หนึ่งครับตายอย่างสงบนะพี่โอ้โหผมนี่ยืนตบมือเลยโอ้โห
โอ้ผมนึกว่าผมนึกว่าพี่ตบมือให้ผมเพราะว่าผมล้างแค้นให้พี่หนึ่งเลย
เฮ้ยตบตบมือดิ อ๋อเอ้ยตบให้ให้ซันด้วยตบให้ซันด้วยอ๋อพี่นึกว่าซันอะฆ่าพี่หนึ่งพี่ก็เลยถ้าซันฆ่าพี่หนึ่งนี่เดี๋ยวพี่เอาแค้นให้ไปเลยโอ้โหตบมือให้เลยก่อนไหนกล่องคนที่กล่องคนที่เขาเนี่ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะโอ้โห
ไม่ใช่ ไอคนฆ่าพี่หนึ่งอยู่นี่ นี่นี่
ฮีโร่ของเราครับฮีโร่ของเรากราบกราบกราบสามทีกราบสามทีเลยครับกราบกราบกราบงามงามกราบงามงามเลยตบมือด้วยแปะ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 ไอ้
ชื่ออะไรดาร์ก
ซันเอาไงอะซันเราอะเอาไงอะเอาไงอะ
เราแยกย้ายไหมพี่
เอ้ยดู
เรา
ปากสั่นๆนะ <laughs> เราแยกย้ายอะ มั่นใจมั่นใจหน่อยลูกผู้ชายพูดให้มันฉะฉานจะเอาไง
อืม หนีสิพี่
หนีไปไหน
เค หนึ่ง LUNAMOON
ไม่อยากต่อยอะ
อย่า อย่าวิ่งหนีพี่ดิซันอย่าวิ่งหนีต่อยก็ต้องต่อยอย่ายึกยักกับพี่เข้าใจป่ะงูเห่าอ่ะน้องงูเห่าอ่ะรู้จักคำว่างูเห่าไหมชาวนากับงูเห่าอ่ะตอนเด็กๆอ่ะแม่ไม่อ่านนิทานให้ฟังเลยชาวนากับงูเห่าอ่ะ
น่าจะวิ่งไปแล้ว อ่านแต่หนูน้อยหมวกแดงอะพี่
เออตายซะหนูน้อยหมวกแดงซ้ำกล่องเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงซ้ำกล่องซ้ำกล่อง เนี่ยนี่ ตายไปซะไอ้พวกลูกแคนอ่ะจะมาสไนหัวแคนอ่ะตายไปซะพูดแค่นี้แหละตายไป